ไอศครีมภาค แปด กับฉากจบ
The, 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 the door to the extraction room has opened.
ที่ลงตัว วันนี้อยู่กับผมณัฐวิกเกอร์เช่นเดิมนะครับ
Deactivated.
สิ่งนี้จะเกิดขึ้นเมื่อระบบรักษาความปลอดภัยถูกปิดใช้งาน เด็กอ้วนทั้งหลายถูกจับลงในเครื่องส่วนผสมในการทำไอศครีมแล้ว ตอนนี้เด็กๆทุกคนนะครับ ถูกจับลงไปในเครื่องทำไอติมเรียบร้อยแล้วนะครับ การทำภารกิจในครั้งสุดท้าย
Calm down, little one.
ใจเย็นๆนะที่รัก นี่คือแม่ชีซักผ้าในผีแม่ชีนั่นเองนะครับ เขาฉลาดมาก ในภารกิจสุดท้ายนี้ ถ้าใครทำภารกิจไม่สำเร็จแล้วก็
Now! I hope this time it goes well.
ทุกคนจะต้องตาย อยู่ที่นี่ตลอด
Let's free those children and end this nightmare in a group.
ไปและกลายเป็น ส่วนผสมในการทำไอศครีม
Rod.
รอดในที่สุดเราก็ล้อมคุณได้แล้ว
Finally have you surrounded.
เราจะจับคุณ
Are gonna hunt you down.
ตอนนี้เด็กๆกำลังจะรุมจับผีไอติมนั่นเองนะครับ
Stupid children!
ไอเด็กอ้วน ทั้งหลาย
Have you not realized where you are?
เฮ้ยเอ้ย ฉันเบื่อพวกแกเหลือเกิน
Sick of you!
ตอนนี้ผีไอติมหัวเสียแล้วนะครับ
Break you into a
ผีไอติมกำลังจะทำลายเด็กๆ
with this little freeze gun here.
ด้วย ด้วยปืนเยือกแข็ง ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ไอศครีมภาคแปด กับใบหน้าของผีไอศครีม และฉันก็เปิดเผยหน้า ฮ่าฮ่าฮ่า